ฉลองฮาโลวีนระดับโลกเซ็นทรัลพัฒนาผนึก Warner Brothers Discovery ดึงแบทแมนครบรอบ 85 ปีร่วม Thailand Halloween Fest 2024 ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศ ปักหมุด Festive Destination ระดับโลกผนึกพาร์ทเนอร์ชั้นนำฉลองเทศกาลตลอดทั้งปี ครั้งแรกเปลี่ยนศูนย์การค้าทั่วประเทศเป็นก็อตแทมซิตี้ปลุกความเป็นอัศวินรัตติกาลในตัวคุณ พร้อมสัมผัสประสบการณ์หลอนสุดมัน บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนผู้นำเบอร์หนึ่งอสังหาริมทรัพย์เพื่อความยั่งยืนของไทย และผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศ ผนึกพาร์ทเนอร์ระดับโลก Warner Brothers Discovery สร้างปรากฏการณ์ครั้งแรกในไทยเปิดตัวแบทแมนอัศวินแห่งรัตติกาลในวาระครบรอบ 85 ปี ฮีโร่ของจักรวาล DC Comics ที่ได้รับความนิยมมากที่สุด และเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ในแคมเปญฉลองเทศกาลฮาโลวีน Thailand Eat Halloween Fest 2024 ระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 ตุลาคม 2567 ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศ อัดแน่นด้วยกิจกรรมและโปรโมชั่นสุด Exclusive ตอกย้ำการเป็น The Pioneer of Global Festive ในทุกเทศกาลพร้อมมอบประสบการณ์สร้างสีสันสนุกสุดหลอนให้กับนักช็อปทั่วประเทศค่ะ
ค่ะก็CentralPattana จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องบอกว่าเราเป็นเหมือนกับเป็น destination นะคะที่ celebrate festive ทั้งปีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัวใหญ่ๆ หรือว่า festive ที่เป็นตัวรองลงมา ซึ่งจริงๆ เดือนตุลาคมเนี่ยค่ะก็จะมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะก็คืองานฮาโลวีน ปีนี้เนี่ยก็เป็นปีที่เราเนี่ยจับมือแล้วก็ collaborate กับ global นะคะโดยที่เป็นโอกาสครบรอบ 85 ปีของทาง Warner Bros. ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นปีนี้ก็เลยจะเป็นการร่วมมือกัน แล้วก็จัดงานพิเศษเป็นครั้งยิ่งใหญ่นะคะในธีมของ Batman
ก็ในทุกๆสาขาเลยเราก็จะเต็มไปด้วยบรรยากาศของฮาโลวีนนะครับในคอนเซปต์ของแบทแมนกับเหล่าวายร้ายหรือว่า villain นะครับ ก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละสาขาด้วย แล้วก็เราก็จะมีexperiential space นะครับเป็นพื้นที่ที่มีทั้งสินค้าคอลเลกชันของแบทแมนมาขายนะฮะแล้วก็มีเกมอะไรต่างๆ ให้ทุกคนได้มาร่วมประสบการณ์ที่สนุกสนานไปด้วยกัน อีกหนึ่งกิจกรรมอีกหนึ่ง happening นะครับที่น่าสนใจมากๆ เชื่อว่าใครที่เคยดู ภาพยนตร์หรือว่าการ์ตูน comic นะครับของแบทแมนเนี่ยก็จะคุ้นเคยกับการยิงสัญญาณนะครับ สัญลักษณ์ของ แบทแมนเนี่ยขึ้นไปบนท้องฟ้า ซึ่งครั้งนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศนะครับ ครบทุกภาครอติดตามชมนะครับ ก็จะมี เรียกว่า Bat Signal นะครับในการยิงสัญญาณ แบทแมนขอความช่วยเหลือ SOS นะฮะ
ซึ่งเป็นครั้งแรกของเอเชียด้วยนะคะในครั้งนี้
ความพิเศษครับความพิเศษก็คือว่า ในปีนี้ครบรอบ 85 ปีของ Warner Brother Discovery นะครับก็เราเซ็นทรัลพัฒนากับทาง Warner Brother Discovery ก็ได้ร่วมมือกัน ที่จะมอบความสนุกสนานความสุขให้กับทุกคนในเทศกาลฮาโลวีนปีนี้ครับ
แน่นอนว่าจะต้องมีคอลเลคชันพิเศษให้กับสายช็อปได้ร่วมสะสมในคอลเลคชันของแบทแมนด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ แล้วก็เรามีร้านค้าในศูนย์การค้าของเราอีกมากมายเลยนะครับ ที่ มีคอลเลกชันพิเศษ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยมา ช้อปปิ้งกันนะครับ ตลอดทั้งเดือนตุลาคม ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 ตุลาคมครับ ความพิเศษอีกหนึ่งอย่างก็คือเราจะมี Meet and Greet นะครับ เป็น แบทแมนตัวจริงนะครับ บินตรงมาที่ศูนย์การค้าของเรา 3 สาขาด้วยกันนะครับ ก็จะมีสาขาเซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลเวสเกตแล้วก็เซ็นทรัลปิ่นเกล้าก็รอติดตามชมนะครับ มาร่วมกัน meet and greet กับเขาได้มาร่วมกันถ่ายรูปนะฮะ
จะมีจุดเช็คอินต่างๆให้ร่วมกิจกรรมถ่ายรูปแล้วก็ร่วมเช็คอินแฮชแท็กด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ใช่ครับ รอติดตามข่าวสารนะฮะทางช่องทางของโซเชียลมีเดียของเซ็นทรัลพัฒนาครับ
จริงๆกิจกรรมต้องบอกว่าหลากหลายมากนะคะ ถ้าไปทุกที่เนี่ยก็อาจจะเจออะไรที่เหมือนกันแล้วก็ต่างกันนะคะ นอกเหนือจากตัวแบทแมนแล้วเนี่ยบางสาขาเองก็อาจจะมีการ pick up เรื่องของตัวบ้านผีสิงขึ้นมาเล่นเพื่อให้ทุกคนเนี่ยก็มาสนุกได้อีกนะคะเพราะฉะนั้น เข้ามาตลอดทั้งเดือนตุลาคมเนี่ยต้องบอกว่าเห็นอะไรสนุกๆเยอะแยะแน่นอน แล้วก็นอกเหนือจากกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยมันยังมีเรื่องของ merchandise นะคะมี activity ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาในศูนย์การค้าของเรานะคะทั่วทั้งประเทศไทยค่ะ